الحمد لله الكريم الحميد يهدي لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا هو ويصرف عن سيئها لا يصرف عن سيئها إلا هو. أحمد ربي حمد الشاكرين وأثني عليه ثناء الذاكرين. أحمده جل وعلا على نعمائه وفضله وعطائه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลามนั้นได้ปกป้องความเป็นพี่น้องในระหว่างผู้ศรัทธาด้วยกันโดยกับคำสอนที่ประเสริฐด้วยมารยาทที่สูงส่งและแนวทางอันดีงามเพื่อเสริมสร้างความรักใคร่ความกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมและเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงจากความแตกแยกและความเป็นศัตรูกัน อีกทั้งอัลกุรอานที่เป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ให้แนวทางในการช่วยเสริมสร้างความเป็นพี่น้องให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและขจัดต้นเหตุของความเกลียดชังและการทะเลาะวิวาทในสังคมมุสลิมอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะอัลลอฮฺกล่าวบอกแท้ที่จริงผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงปรับปรุงความเป็นพี่น้องในหมู่พวกเจ้าวัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตุรฮามูนและพวกเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับกับความเมตตาอัลลอฮ์กล่าวต่อบอกว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูลายัสครกอมุมมินกอมินอาซาอัยยะกูนูค็อยรัมมินฮุมอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายกลุ่มชนหนึ่งอย่าได้เหยียดหยามอย่าได้เย้ยหยันต่ออีกกลุ่มชนหนึ่งเพราะว่าบางทีกลุ่มชนที่ถูกเย้ยหยันนั้นเขาดียิ่งกว่ากลุ่มชนที่เย้ยหยันพวกเขาวะลานิซาอุมมินนิซาอินอาซาอัยยะกุนนะค็อยรัมมินฮุมและในหมู่สตรีก็อย่าได้เย้ยหยันในหมู่สตรีด้วยกันเพราะบางทีสตรีที่ถูกเย้ยหยันอาจจะดีกว่าสตรีที่เย้ยหยันพวกนางเสียอีกวะลาตัลมิซูอันฟุซะกุมและพวกเจ้าอย่าได้ตำหนิตัวของพวกเจ้าวะลาตะนาบะซูบิลอัลกาบและอย่าได้เรียกกันด้วยกับฉายาที่พวกเจ้าไม่ชอบบิซะลิสมุลฟุซูกุบะดัลอีมานมันช่างเป็นความเลวทรามเหลือเกินการที่ผู้ศรัทธาจะเรียกกันว่าเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนหลังจากที่เขานั้นได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว วะมันลัมยะตุบฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนและผู้ใดก็ตามที่ไม่สำนึกผิดไม่กลับเนื้อกลับตัวชนเหล่านั้นพวกเขาคือกลุ่มชนที่ละเมิดที่ข่มเหงต่อตัวของพวกเขาเองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ฉะนั้นในคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในสองอายะห์ข้างต้นทำให้พวกเรารู้ว่าหนึ่งในหน้าที่ที่ผู้ศรัทธาที่มุสลิมทุกคนพึงจะต้องรักษาก็คือความเป็นพี่น้องร่วมศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พวกเขาจะต้องไม่กระทำการกระทำใดก็ตามที่มันเป็นการบั่นทอนหรือเป็นการทำลายความสัมพันธ์ในระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันและสิ่งหนึ่งที่นับว่าเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดและเป็นสาเหตุที่จะนำมาซึ่งความแตกแยกและความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในสังคมนั่นก็คือการเย้ยหยันและดูถูกผู้อื่นซึ่งนับว่าเป็นลักษณะนิสัยที่น่ารังเกียจและบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบิฮัสบิมริอิมมินัชชัรริท่านรอซูลบอกว่าเพียงพอแล้วการที่คนคนหนึ่งจะนับว่าคนคนนั้นเป็นคนที่กระทำความชั่วกระทำสิ่งที่ไม่ดีเพียงพอแล้วอย่างเดียวเท่านั้นก็นับว่าคนนั้นทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วหรือทำความชั่วแล้วอายะติรออาคาฮุลมุสลิมคือการที่เขาเหยียดหยามและเย้ยหยันพี่น้องมุสลิมของเขาดังนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับการเย้ยหยันต่อผู้อื่นนั้นมันมักจะเกิดมาจากการที่เราหลงเข้าใจว่าเราเนี่ยมีดีกว่าผู้อื่นและมองผู้อื่นด้วยกับสายตาที่เหยียดหยามซึ่งนั่นเป็นพฤติกรรมของคนที่มีความหยิ่งยโสและคนที่มีอุปนิสัยที่ชอบกระทำความผิดเพราะอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าลายุฮิบบุอินนัลลอฮะลายุฮิบบุมันกานะมุคตาลันฟะคูรอแต่พี่น้องจงจำไว้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงไม่ชอบผู้ที่ยะโสและผู้ที่โอ้อวดดังนั้นท่านทั้งหลายจงระวังอย่าให้ตนเองมีลักษณะที่เลวร้ายอย่างนี้นั่นคือการเยาะเย้ยผู้ศรัทธาด้วยกันนั่นคือการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามพี่น้องมุสลิมดูแคลนบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแท้ที่จริงการกระทำนี้คือบาปใหญ่และคือความผิดที่เลวร้ายที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนเอาไว้ในกุรอานบอกว่าอินนัลลซีนะอัจรมูกานูมินัลลซีนะอามานูยัดฮะกูนอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่กระทำความผิดนั้นพวกเขาตอนครั้งหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยพวกเขาเคยหัวเราะเยาะเย้ยบรรดาผู้ศรัทธาวะอิซามารูบิฮิมยะตะกอมาซูนและเมื่อพวกเขาเดินผ่านบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาก็จะทำสายตาเยาะเย้ยต่อกันดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายอย่าได้ดูถูกผู้อื่นแม้เพียงเป็นเพียงแค่ลักษณะภายนอกของเขาหรือเพียงแค่เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ภายนอกหรือเพียงการพูดจาของเขาเพราะผู้ที่ถูกเย้ยหยันนั้นอาจจะมีเกียรติที่สูงส่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าเราเป็นร้อยๆเท่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้เตือนไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า รุบบะอัชอะซะอักบัรซีติมไรนิมัดฟูอินบินอับวาบท่านรอซูลบอกว่าบางทีผู้ที่ผมเผ้ารุงรังสวมใส่เสื้อผ้าที่ธรรมดาถูกมองข้ามจากผู้คนท่านรอซูลบอกเราอักซะมะอะลัลลอฮิละอาบัรแต่เมื่อเขายกมือขึ้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอาของเขาเมื่อเขาสาบานต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะช่วยเหลือให้เขาสามารถที่จะรักษาคำมั่นสาบานของเขาได้นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญาที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับคนหลายคนในสังคมเรานะครับมักจะมองข้ามเรื่องนี้โดยเยาะเย้ยเย้ยหยันต่อผู้อื่นเพียงเพราะภายนอกเพียงเพราะการกระทำภายนอกของเขาหรือเพียงเพราะการพูดจาที่ตะกุกตะกักของเขาหรือเพียงเพราะรูปลักษณ์บางประการที่ดูไม่สวยงามของเขาแล้วนำมาล้อเลียนล้อเล่นหัวเราะโดยที่เราไม่รู้เลยว่าคนที่เขากำลังเยาะเย้ย คนที่เรากำลังเยาะเย้ยเขานั้นอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าเราเสียอีกเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับเราจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนที่มีเกียรติยิ่งนักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดคือคนที่มีความยำเกรงต่อพระองค์เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ได้มองที่ใบหน้าของเราไม่ได้มองที่ความสวยความหล่อของเราไม่ได้มองที่ทรัพย์สินเงินทองของเราหรือฐานะภายนอกของเราแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมองที่จิตใจของเราและการงานที่เราปฏิบัติอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าอินนะอักรามะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุมแท้ที่จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่สู่เจ้ามากที่สุดคือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้เตือนพวกเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งอีกว่าบางครั้งคนที่ชอบเย้ยหยันผู้อื่นล้อเลียนผู้อื่นบางครั้งคนคนนั้นเขานั่นแหละที่มีพฤติกรรมดังกล่าวในตัวของเขาเองท่านรอซูลกล่าวบอกว่าลิมายัดฮะกุอะฮะดุกุมมิมมายัฟอันทำไมพวกเจ้าจึงหัวเราะเยาะเย้ยกับสิ่งที่พวกเจ้าเองก็ยังกระทำเช่นเดียวกันดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงระวังการเยาะเย้ยผู้อื่นแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆก็ตามเพราะว่าครั้งหนึ่งท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเป็นการกล่าวถึงท่านหญิงซอฟียะห์บอกว่าฮัสบุกะมินซอฟียะตะกะดาวะกะดาท่านรอซูลพอแล้วสำหรับท่านหญิงซอฟียะห์ที่นางเป็นเช่นนั้นในบางรายงาน ผู้รายงานหะดีษได้ระบุว่าท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาพูดถ้อยคำดังกล่าวเพื่อต้องการที่จะสื่อว่าท่านหญิงซอฟียะห์นั้นนางเป็นคนที่ตัวเตี้ยเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวแก่ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าละกอดกุลติกะลิมะตันลามุซิญัตบิมาอินบะฮริละมะซะญัตฮุท่านรอซูลกล่าวแก่นางบอกว่าแท้จริงแล้วคำพูดที่นางพูดนั้นหากนำเอาคำพูดนี้ไปผสมกับน้ำทะเล ย่อมทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนสภาพของมันไปอย่างแน่นอนฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่ไม่ใช่ลักษณะนิสัยของท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเลยแต่เป็นเพียงคำพูดที่นางพูดออกมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ปล่อยผ่านและก็กล่าวตักเตือนนางแล้วมันจะเลวร้ายขนาดไหนสำหรับกลุ่มชนที่ชอบเยาะเย้ยที่ชอบดูถูกเหยียดหยามเสียดสีและด้อยค่าผู้อื่นอยู่เป็นประจำดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับคนที่ชอบจับจ้องหาข้อบกพร่องของผู้อื่นย่อมละเลยที่จะตรวจสอบดูข้อบกพร่องของตัวเองและนั่นทำให้เรานั้นกลับกลายเป็นคนที่หลงผิดโดยที่เราไม่รู้ตัวขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราให้พวกเราห่างไกลจากพฤติกรรมที่เลวร้ายและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดชี้ทางนำให้แก่พวกเราไปสู่หนทางอันดีงามด้วยเถิดอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงระวังการเยาะเย้ยและดูถูกและเหยียดหยามผู้อื่นเถอะครับเพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วพวกท่านอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะวุฎิอัลกิตาบุฟะตะรัลมุจริมีนะมุชริกีนะมิมมาฟีฮิอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าแล้วเมื่อสมุดบันทึกที่มนุษย์เคยกระทำการงานเอาไว้ในดุนยาถูกนำมาวางในทุ่งมะฮชัรในวันกิยามะห์มุฮัมมัดเจ้าจะเห็นว่าบรรดาผู้ที่กระทำความผิดพวกเขาจะอยู่ในสภาพที่หวาดกลัวมิมมาฟีกลัวสิ่งที่มีอยู่ในบันทึกของเขา ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها และเมื่อนั้นเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำเอาไว้ในดุนยาที่ปรากฏอยู่ในบันทึกของเขาแล้วเขาจะกล่าวขึ้นว่ายาไวลานาโอ้ความวิบัติได้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราแล้วความพินาศเกิดขึ้นแล้วนี่มันบันทึกอะไรกันนี่มันบันทึกอะไรเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ไม่มีเรื่องไหนเลยที่ไม่ถูกจดบันทึกเอาไว้ในสมุดเล่มนี้วะวะญะดูมาอามิลูฮาดิรอและเมื่อนั้นพวกเขาก็พบถึงทุกสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำเอาไว้ในดุนยาอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวบอกว่า เรื่องเล็กที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์นี้หมายถึงการยิ้มเยาะเย้ยพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกันส่วนเรื่องใหญ่ที่มนุษย์จะได้เห็นในวันกิยามะห์นั่นคือการหัวเราะเยาะพวกเขาอย่างเปิดเผยฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราถูกสร้างมาจากสิ่งเดียวกันดังนั้นเราอยู่ในสภาพเดียวกันแม้ว่าเราจะมีฐานะที่แตกต่างกันมีอำนาจที่แตกต่างกันมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างหนึ่งที่เราเหมือนกันคืออีมานแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คืออีมานของเราไม่เท่ากันความยำเกรงของเราไม่เท่ากันฉะนั้นสองสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสิ่งวัดว่าใครในหมู่พวกเราจะเป็นคนที่ดีณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดคนที่ดีในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนมีฐานะมากเงินทองมากมายไม่ใช่คนมีอำนาจไม่ใช่คนที่มีหน้าตาที่ดีแต่คนคนนั้นคือคนที่มีอีมานมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเราได้เย้ยหยันกันอย่าได้ดูหมิ่นอย่าได้เหยียดหยามกันอย่าได้ดูถูกกันเพราะการที่เรานั้นมีทรัพย์น้อยมีหน้าตาที่ไม่ดีหรือมีฐานะที่ไม่ดีหรือเรานั้นไม่มีอำนาจในสังคมฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงหลีกเลี่ยงจากการล้อเลียนแบบกันเยาะเย้ยกันและจงออกห่างจากการกระทำสิ่งนั้นเถอะครับเพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่นำพาพวกเราไปสู่ความเกลียดชังกันและการเป็นศัตรูกันให้เกิดขึ้นในสังคมและจะทำให้พวกท่านรอดพ้นจากความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการลงโทษของพระองค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบนะอาลามีนร็อบนาฎะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคาซิรีนร็อบนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยะนาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮัลอะซีมัลญะลีลยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน.